สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผม Ham Thachaphol เช่นเคยนะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งกับตอนพิเศษสำหรับเหล่าสมาชิกนะครับในครอบครัว Ham Thachaphol นั่นเองช่วงนี้ต้องบอกว่าพี่แฮมงานหนักมากๆเลยครับหนักอย่างที่ไม่เคยหนักขนาดนี้มาก่อนเนาะแล้วนอกจากงานประจำเนี่ยตอนนี้พี่แฮมก็รู้สึกว่ามีเรื่องราวในชีวิตครับหลายๆอย่างที่มันถาโถมเข้ามาในเวลาเดียวกันครับทำให้เวลาในการใช้ชีวิตแต่ละวันเนี่ยมันแบบค่อนข้างที่จะเหลือน้อยแล้วก็จำกัดมากๆ ตอนนี้เอาจริงๆก็กลุ้มใจเนาะ อันนี้เราบอกกันเองเฉพาะเราสมาชิก คือพี่แฮมกลุ้มใจไปถึงการทำ File Not Found เลยครับ นั่งคุยกับทีมงานเหมือนกันว่าจะทำยังไงดีให้พี่แฮมเนี่ยสามารถที่จะดำเนินรายการต่อไปได้ โดย มันเหมาะสมกับเวลาที่พี่แฮมเหลืออยู่ตอนนี้ครับคือต้องบอกว่าตอนนี้แบ่งเวลายากมากๆ เวลาของงานประจำกินไปแทบทุกอย่างเลยเนาะ ไหนจะเรื่องส่วนตัวต้องจัดการอีกหลายอย่างเลยครับ นั่นทำให้ตอนนี้พี่แฮมก็เลยแบบเอาละ อย่างน้อย File Not Found ให้ต้องรอดให้ได้ก่อน ถ้า File Not Found รอดได้แล้วครับ ซึ่งเดชบุญคือรอดแล้วนะ ตอนนี้บอกทุกคน เพราะว่าพี่แฮมเนี่ยอัดตุนสต็อกไปถึงปีหน้าเรียบร้อยแล้วครับ ก็ถือว่าเดชบุญมากๆ คราวนี้ที่มาหนักใจก็คือช่องตัวเองละช่องตัวเองก็มีคดีที่อยากเล่าใช่ไหมครับ พยายามนะตอนนี้อาทิตย์ต่ออาทิตย์เลยครับ ล่าสุดเนี่ยพอเผลอไปเที่ยวมาปุ๊บไม่มีสต็อกครับ ก็เลยต้องเอาแบบเหมือนมาทำเป็นลองเพย์เนาะ หนักใจต่อครับก็คือนี่แหละครับ ตอนพิเศษสำหรับเหล่าสมาชิก เพราะว่ามันไม่ใช่แค่เวลาในการมานั่งอัดอย่างเดียวครับ มันต้องมีเวลาในการหาข้อมูลด้วย และยังมีเวลาในการตัดต่ออีก ดังนั้นครับ ยังไงพี่แฮมจะพยายามสุดความสามารถเนาะยังอยากทำต่อครับ เพราะว่ามันก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆแหละ เราทำงานอย่างเดียว 100% เลย บางทีมันก็เหนื่อย มันก็อิ่มตัวครับ แล้วก็มันก็รู้สึกเครียด แต่พอเราได้มาพูดคุยอย่างเงี้ยครับ เหมือนพี่แฮมพูดคุยกับเพื่อนๆในสมาชิกเนี่ย พี่แฮมก็จะผ่อนคลายกว่าตอนประจำด้วยซ้ำไป ตอนที่เล่าคดีที่อยากเล่าเนี่ย บางทีมันก็สำหรับคนกลุ่มใหญ่ๆใช่ไหมครับ บางทีพี่แฮมก็อาจจะต้องระมัดระวังคำพูดหรือว่าอะไรมากกว่านี้ แต่คราวนี้เป็นเฉพาะสมาชิกเนี่ย พี่แฮมเชื่อว่าคงมีเฉพาะคนที่แบบรักกันจริงๆ สนิทกันจริงๆ รู้สึกว่าเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันจริงๆ อยู่ในนี้ ดังนั้นพี่แฮมก็อาจจะพูดอะไรได้เยอะกว่า แล้วก็เล่าอะไรได้มากกว่านั้นครับ ดังนั้นแล้วอันนี้ไม่ได้มาขอความเห็นใจนะครับ มาพูดให้ฟังเนาะ ฟังพี่แฮมบ่นนิดนึงละกันนะครับ ถือว่ามีเพื่อนช่วยฟังเรื่องราวทุกข์ใจในชีวิตของพี่แฮม สำหรับเรื่องราวในวันนี้ครับในที่สุดก็สามารถมีตอนพิเศษสำหรับเดือนนี้จนได้โดยครั้งนี้พี่แฮมไปหาคดีมาจากประเทศจีนครับเพื่อนๆช่วงหลังๆเนี่ยรู้สึกว่าคนจะชอบฟังคดีจากประเทศนี้เหมือนกันและต้องบอกเลยว่าคดีในครั้งนี้ค่อนข้างน่ากลัวครับแต่ว่าพี่แฮมจะไม่ได้ลงรายละเอียดเพราะว่าเหยื่อค่อนข้างเยอะจะไม่ได้เอามาเล่าเหยื่อทุกคนแต่ว่าจะเล่าในองค์รวมแล้วกันนะครับว่าเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ก่อนที่จะไปเล่าก็ต้องพูดเหมือนเดิมทุกครั้งว่าผมยังไงก็ไม่สนับสนุนความรุนแรงนะครับทุกเรื่องที่นำมาเล่าเนี่ยอยากให้เพื่อนๆฟังไว้เพื่อเป็นเกราะในการป้องกันตัวเองครับเรามาถอดบทเรียนจากอดีตที่มันเลวร้ายไม่ให้เกิดกับเราแล้วก็คนที่เรารักน้องๆอายุต่ำกว่า18ปีตอนนี้พี่แฮมเข้าใจว่าในสมาชิกของเราคงไม่มีเนาะแต่ถ้าเกิดเผลอมีครับหรือว่า ลูกนั่งอยู่ข้างๆเนี่ยยังไงคุณแม่ให้คำแนะนำด้วยนะครับคุณพ่อให้คำแนะนำด้วยอย่างน้อยๆเนี่ยเด็กเขาก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยในสังคมเราเนี่ยมันไม่ได้มีแต่คนดีนะคนไม่ดีก็มีเหมือนกันแล้วเราใช้ชีวิตแบบไหนสังเกตอย่างไรเพื่อที่จะดำเนินชีวิตของเราได้อย่างปลอดภัยที่สุดนะครับเอาละถ้าเกิดพร้อมกันแล้วมาฟังเรื่องราวในวันนี้กันเลยดีกว่าเรื่องราวนี้ครับอย่างที่พี่แฮมบอกไปว่าค่อนข้างน่ากลัวแล้วก็มันได้สร้างความน่ากลัวแล้วก็ความสะเทือนขวัญให้กับผู้คนในประเทศจีนโดยเฉพาะชาวจีนทางตอนเหนือมานานกว่าทศวรรษเลยโดยวีรกรรมของชายคนนี้เรียกว่าได้รับการขนานนามว่าเป็น Jack The Ripper แห่งประเทศจีนเลยก็ว่าได้ทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับเราต้องไปกันที่เมืองไปหยินมณฑลกานซู่นะครับซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศจีนนั่นแหละ ในช่วงเวลาประมาณปี 1988 ถึงปี 2002 ครับคือในตอนนั้นเนี่ยมันได้มีเหตุฆาตกรรมต่อเนื่องขึ้นมาและต้องบอกว่าเหยื่อทั้งหมดเนี่ยเป็นผู้หญิงหมดเลยครับไม่ใช่ผู้หญิงเฉยๆด้วยแต่ว่าจะเป็นผู้หญิงที่มักจะสวมชุดสีแดงครับสิ่งนี้ทำให้เหล่าผู้หญิงในท้องที่เนาะในพื้นถิ่นแถวนั้นที่มันเกิดเหตุเนี่ยเรียกว่าแทบไม่มีใครยอมออกจากบ้านเลยครับคืออย่างน้อยๆออกมาเนี่ยก็ต้องมีผู้ชายมาคอยดูแลมาคอยปกป้องเรียกว่าการใช้ชีวิตเนี่ยมันยุ่งยากไปหมดเลย ที่น่าเศร้าก็คือพี่แฮมไปหาข้อมูลมามีเหยื่อคนที่อายุน้อยที่สุดอะครับเพื่อนๆแค่เด็ก8ขวบเองประมาณป.3 ป.4 ใช่ไหมครับดังนั้นฆาตกรนี่แบบจิตใจโหดเหี้ยมมากๆแม้แต่เด็กก็ไม่เว้น การก่อเหตุเนี่ยมันก็เลยเกิดขึ้นต่อเนื่องตั้งแต่ปี 1988 อย่างที่พี่แฮมบอกไปแต่กว่าที่เจ้าหน้าที่ตำรวจครับจะสามารถเชื่อมโยงเนี่ยเนาะว่าคดีเหล่านี้มันอาจจะก่อเหตุโดยคนเดียวกันมีความเชื่อมโยงกันกว่าจะหาความสัมพันธ์ได้อย่างเป็นทางการครั้งแรกอ่ะก็คือในปี 2004 ครับหรือว่าผ่านมาแล้วถึง 16 ปีเลยนะครับเพื่อนๆคือก่อเหตุกันมาอย่างยาวนานมากตอนนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ให้สมมติฐานเกี่ยวกับ Jack The Ripper รายนี้เอาไว้ว่า ผู้ต้องสงสัยเนี่ยน่าจะมีพฤติกรรมเบี่ยงเบนทางเพศครับแล้วก็เกลียดเพศหญิงเป็นอย่างมากเขาอาจจะเป็นคนที่เก็บตัวไม่เข้าสังคมที่สำคัญก็คือเป็นคนที่มีความอดทนสูงมากๆในตอนนั้นครับได้มีการเผยแพร่พวกภาพสเก็ตด้วยของผู้ต้องสงสัยพร้อมกับประกาศเงินรางวัลนำจับสูงถึง 200,000 หยวนเลยสำหรับใครก็ตามที่สามารถที่จะให้ข้อมูลนำไปสู่การจับกลุ่มฆาตกรรายนี้ได้อย่างไรก็ตามในเวลานั้นต้องบอกว่ามันกลับไม่มีเบาะแสใดๆเลยครับที่มันแบบมีนัยสำคัญเลยแม้แต่เบาะแสเดียว วันเวลามันก็เลยผ่านไปนับจากวันที่เจ้าหน้าที่ตำรวจประกาศจับคนร้ายเนี่ยผ่านไปถึง 12 ปีเต็มครับเพื่อนๆโหยาวนานมากๆในตอนนั้นก็คือปี 2016 แล้วนี่เราก้าวข้ามมาปี 2016 แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจตัดสินใจครับที่จะหยิบคดีเก่าๆขึ้นมาทำใหม่ อันนี้เราเห็นอยู่บ่อยๆเนาะในซีรีส์ในหนังหรือว่าในคดีที่พี่แฮมเคยนำมาเล่าเนี่ยบางทีพวกโคเคสหรือว่าคดีที่มันปิดไปแล้วนานๆยังหาตัวคนร้ายไม่ได้เนี่ยตำรวจก็จะมีเหมือนการคัดเลือกมาแหละครับเพื่อมาทำคดีกันต่อและมันบังเอิญมากๆที่คดี Jack The Ripper เมืองจีนคนนี้ได้ถูกหยิบขึ้นมาปัดฝุ่นด้วยโดยในครั้งนี้ครับต้องบอกว่าปี 2016 แล้วมันคือยุคสมัยใหม่มันก็มีการนำเทคโนโลยีใหม่ๆใช่ไหมครับมาใช้ในการตรวจสอบหลักฐานโดยเฉพาะพระเอกของเรานั่นก็คือ DNA นั่นเองโชคดีครับที่ตำรวจยังเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุเอาไว้เป็นอย่างดีสุดท้ายครับก็ไปได้ DNA ของผู้ต้องสงสัยมาจริงๆแต่มันก็ไม่ได้ราบรื่นขนาดนั้นครับเพื่อนๆพอได้ DNA มาแล้วเนี่ยปรากฏว่ามันกลับไม่ตรงกับฐานข้อมูลใดๆของรัฐเลยแม้แต่คนเดียวครับพูดง่ายๆก็คือคนร้ายคนนี้ไม่เคยทำความผิดเลยนะครับนั่นทำให้ไม่มีเหมือนข้อมูลอยู่ในฐานข้อมูลของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนาะดังนั้นก็เท่ากับว่า DNA นี้ก็โหจะให้ไปสำรวจคนเป็นพันล้านในประเทศจีนเนี่ยมันยากมากๆครับความหวังมันก็เลยกลับมาริบหรี่ครั้งหนึ่งใช่ไหมครับเพื่อนๆอุตส่าห์ได้ DNA มาแล้วและดูเหมือนว่า Jack The Ripper เนี่ยก็อาจจะลอยนวลไปเหมือนกับ Jack The Ripper ในตำนานที่เกิดขึ้นที่ย่าน East End ใช่ไหมครับของกรุงลอนดอนก็เป็นไปได้ครับที่จนถึงทุกวันนี้ Jack The Ripper คนนู้นนะเนาะก็ยังไม่สามารถรู้ตัวตนที่แท้จริงของเขา แต่แล้วครับเพื่อนๆต้องบอกว่าโชคเนี่ยยังเข้าข้างอยู่บ้างหรืออาจจะคิดในอีกแง่หนึ่งก็คือบาปอาจจะตามทันครับเพราะว่าจู่ๆเนี่ยปรากฏว่าได้มีผู้ชายคนหนึ่งเขาถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจับกุมในข้อหาอาชญากรรมแบบเล็กๆน้อยๆครับซึ่งแน่นอนว่าต่อให้เป็นอาชญากรรมแบบเล็กๆน้อยๆก็ตามเนี่ยก็ต้องมีการเก็บ DNA ใช่ไหมครับเก็บเข้าไปในฐานข้อมูลด้วย ปรากฏว่าชายที่ถูกจับคนนี้เขาถูกเก็บ DNA ไปแล้วก็เอาไปตรวจสอบปรากฏว่ามันไปเชื่อมโยงกับ DNA ของ Jack The Ripper เมืองจีนเขาให้ครับคือต้องบอกว่าชายคนนี้ไม่ใช่ Jack The Ripper เนาะแต่ DNA เนี่ยมันบอกได้เลยว่าเขาคือญาติคนใดคนหนึ่งของ Jack The Ripper อย่างแน่นอนครับคราวนี้เรียกว่าความหวังนี่มันกลับขึ้นมาลุกโชนอีกแล้วใช่ไหมครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเหมือนเจอขุมทรัพย์เนาะตอนนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะ scope ครับหรือว่าสามารถ จำกัดขอบเขตของผู้ต้องสงสัยเนี่ยลงมาได้แคบมากๆเลยจากคนเป็นพันล้านครับตอนนี้ก็จะเหลือแค่เครือญาติของชายคนที่ถูกจับได้นั่นเอง พวกเขาก็เริ่มที่จะสืบสวนครับจากปากคำของพยานก่อนมีการเรียกพยานมามากมายหลายคนเลยจนกระทั่งในที่สุดครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้เจอกับผู้ชายคนหนึ่งที่คาดว่าคนคนนี้แหละน่าจะเป็น Jack The Ripper เมืองจีนผู้ชายคนนี้มีชื่อว่าเกาเฉิงหยงวัย 54 ปีแล้วนะครับคือเอาจริงๆตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเจอตัวเกาผู้ชายคนนี้เขาเป็นผู้ชายที่แบบดูอายุเยอะแล้วเนาะเป็นชายวัยก่อนเกษียณที่ดูไม่ได้มีพิษสงอะไรเลยเขาเป็นคุณพ่อของลูก2คนแล้วก็ไปทำงานที่โรงเรียนอาชีวศึกษาในท้องถิ่นครับบางแหล่งข้อมูลก็บอกว่าเขาก็ไปทำงานอยู่ที่ร้านขายของชำในเมืองนั่นแหละแต่ไม่ว่าเขาจะทำงานที่ไหนครับต้องบอกว่าประวัติที่แบบเป็นประวัติอาชญากรรมของเขาเนี่ยมันไม่มีเลยครับเรียกว่าไม่เคยมีประวัติอาชญากรรมเลยแม้แต่ครั้งเดียวแต่ความแปลกก็คือประวัติในการลงทะเบียนที่อยู่อาศัยครับหรือพูดง่ายๆก็คือทะเบียนบ้านนั่นแหละปรากฏว่าในเกาคนนี้เนี่ยทะเบียนบ้านเขาบอกว่าอยู่ที่เมืองชิงเฉิงครับซึ่งมันห่างจากเมืองไปหยินไปถึง120 กิโลเมตรซึ่งเอาจริงๆตำรวจก็รู้สึกว่าระยะทางมันก็ไกลพอสมควรเนาะที่นายเกาคนนี้จะมาก่อเหตุได้อย่างไรก็ตามครับด้วยข้อมูลหลักฐานต่างๆจากพยานเนี่ยมันชี้ชัดมาที่นายเกาคนนี้และต้องบอกว่าการจับกุมนายเกาคนนี้ทำให้แบบโอ้โหเหล่าเพื่อนบ้านเนี่ยตกตะลึงครับตกใจมากๆกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นชาวบ้านเนี่ยได้บรรยายว่าเฮ้ยคุณลุงเกาคนนี้เขาเป็นคนที่เก็บตัวเนาะเป็นคนซื่อสัตย์แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างเงียบขรึมครับจะมีบ้างก็แบบชอบไปเล่นการพนันแต่ก็ไม่ได้มีพิษมีภัยกับใครวันๆก็เล่นแต่กับสุนัขแล้วก็ออกไปงานเต้นรำล่าเริงตามปกติครับคือจะว่าไปดูๆแล้วคือคนธรรมดาคนหนึ่งเลยไม่น่าเชื่อว่าเขาเคยเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่สร้างความสะเทือนขวัญให้กับสังคมได้มากขนาดนี้ และนอกจากนี้ครับยังมีเพื่อนบ้านอีกคนหนึ่งเขาได้ออกมาเปิดเผยว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยเกามาหาเขาครับเกาเนี่ยมาชวนเขาคุยเกี่ยวกับตำนานเมืองตำนานหนึ่งนั่นก็คือเรื่องราวของฆาตกรต่อเนื่องแห่งไปหยิน เพื่อนคนนี้ก็เลยบอกว่าเขาเนี่ยตกใจมากๆเลยเนาะพอเวลาคิดย้อนกลับไปเขาไม่คิดเลยว่าคนที่มาเล่าเรื่องราวอาชญากรรมครับที่เกิดในเมืองไปหยินน่ะก็คือคนที่ลงมือก่อเหตุอาชญากรรมนั้นด้วยตัวเองครับเอามาเล่าให้ฟังสดๆด้วยตัวเองเลยนอกจากเพื่อนบ้านแล้วครับยังมีลูกชายแท้ๆของเกาด้วยก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเขาเนี่ยต่อให้แบบตอนหลังๆเนาะก็คือเกาเนี่ยเขาหย่าร้างกับภรรยาไปภรรยาก็เอาลูกไปเลี้ยงแต่ต่อให้เป็นอย่างนั้นเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะเชื่อครับไม่อยากจะเชื่อว่าพ่อของตัวเองคือฆาตกรต่อเนื่อง ลูกชายคนโตของเกาเนี่ยบอกว่าตัวเองรู้สึกตกใจจริงๆครับเมื่อได้ยินสิ่งที่พ่อแท้ๆของเขาเนี่ยทำอะไรลงไปบ้างเขาก็พูดให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าผมไม่รู้ว่าจะพูดอะไรหรือจะจัดการมันอย่างไรเลยตอนนี้ผมยอมรับความจริงได้แล้วแต่ผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้น หลังจากจับกุมเกาได้ครับเพื่อนเกาก็ยอมรับสารภาพออกมาแบบหมดเปลือกเลยนะครับว่าเขาเนี่ยได้เริ่มลงมือก่อเหตุครั้งแรกในปี 1988 ซึ่งมันคือปีเดียวกันกับที่ลูกชายคนแรกของเขาเนี่ยกำเนิดเกิดขึ้นมาเกาได้ลงมือฆาตกรรมครั้งแรกด้วยการแทงผู้หญิงคนหนึ่งวัย 23 ปีครับโดยเป็นการแทงถึง 26 ครั้งแล้วก็กรีดคอเธออยู่ภายในบ้านของเหยื่อเอง เกาบอกกับตำรวจว่าเอาจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้อยากจะฆ่าผู้หญิงคนนั้นเลยครับมันเป็นความบังเอิญแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเขาตกอับมากๆเขาไม่มีเงินเลยเขาเลยวางแผนที่จะไปปล้นบ้านเหยื่อผู้หญิงคนนี้แต่แล้วเนี่ยผู้หญิงคนนี้เกิดจับเขาได้ครับมาเห็นตอนเขาขโมยเขาก็เลยตัดสินใจลงมือสังหารผู้หญิงคนนั้น มีการพยายามหาแรงจูงใจด้วยครับหรือว่าหาสาเหตุว่าทำไมกันหนอผู้ชายที่สุดแสนธรรมดาคนนี้เนี่ยถึงได้คิดอะไรที่มันโหดร้ายเกินกว่ามนุษย์คือเอาจริงๆอย่างที่บอกไปเนาะครั้งแรกเผลอใช่ไหมไปปล้นบ้านลงมือสังหารคนเนี่ยคืออย่างน้อยๆเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้มีจิตใจที่อำมหิตเนี่ยก็น่าจะรู้สึกเศร้ารู้สึกสลดรู้สึกว่าเฮ้ยนี่เราทำอะไรลงไปเราผิดพลาดอะไรไปเราควรจะหยุดได้แล้วแต่นี่ไม่ใช่แบบนั้นครับต่อให้เกาเนี่ยเขาจะอ้างเนาะว่าเหยื่อคนแรกเนี่ยเขาทำด้วยความบังเอิญคำถามคือแล้วเหยื่ออีกหลายๆคนล่ะที่เกาสังหารไปเนี่ยแถมยังมีแพทเทิร์นครับมีรูปแบบว่าเหยื่อต้องสวมชุดแดงอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเหตุผลมันก็เลยฟังไม่ขึ้นครับคือครั้งแรกอาจจะเชื่อได้แต่ครั้งหลังๆเนี่ยมันคือเจตนาที่จะไปสังหารเหยื่ออย่างแน่นอนแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเกาก็ไม่เคยยอมรับออกมาตรงๆครับว่าแรงจูงใจของเขาคืออะไรจะมีก็แต่ข้อมูลจากปากคำของญาติคนหนึ่งเป็นญาติของเกานะครับเขาได้กล่าวเอาไว้ว่า เกาเนี่ยเอาจริงๆเกาเป็นคนที่น่าสงสารมากๆเขาต้องทุกข์ทนกับความขมขื่นในวัยเด็กที่ยากลำบากแต่ถึงกระนั้นเขาก็เป็นคนที่มีความฝันเกาเนี่ยฝันอยากจะเป็นนักบินครับแต่ว่าสุดท้ายฝันมันก็ล้มเหลวลงไปด้วยเหตุผลทางการเมืองซึ่งอันนี้พี่แฮมก็ตีความไม่ออกเหมือนกันเนาะว่าเหตุผลทางการเมืองมันคืออะไรกันแน่แต่ว่าในซอสภาษาอังกฤษอะครับเขาก็บอกว่ามันเป็น politics แหละเป็น reason เกี่ยวกับ ด้านการเมืองซึ่งอันนี้พี่แฮมไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าเหตุผลที่แท้จริงหรือว่าการอธิบายขยายความคำนี้ไปมากกว่านั้นเนี่ยเหตุผลที่แท้จริงมันคืออะไรยังไงถ้าเกิดเพื่อนๆเคยฟังคดีนี้และทราบนะครับพิมพ์คอมเมนต์บอกพี่แฮมกันได้เนาะนอกจากเรื่องของความฝันที่ล่มสลายไปแล้วครับต้องบอกว่าคุณพ่อของเกาเนี่ยก็ยังป่วยเป็นอัมพาตอีกต่างหากนั่นทำให้เกาเนี่ยต้องคอยดูแลคุณพ่อซึ่งเอาจริงๆเขาก็เป็นลูกที่ดีนะครับเขาดูแลพ่อได้ดีเสมอมา แต่นั่นก็ทำให้เกาเนี่ยมีชีวิตที่เหมือนอมทุกข์ตลอดแหละครับเงยหน้าไปทางไหนหันไปทางไหนก็มีแต่ความทุกข์ความทุกข์ก็เลยเชื่อกันเอาเองครับเหล่าญาติก็เลยบอกว่าเขาน่าจะคับแค้นใจนะครับที่ลึกๆแล้วเนี่ยทำไมเนาะเขาถึงมีแต่ความทุกข์เขาก็เลยหาวิธีการระบายมันออกมาซึ่งวิธีการที่เกาเลือกเนี่ยมันดันเป็นวิธีการที่รุนแรงแล้วก็ผิดบาปครับจนกลายเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่ผิดมนุษย์นั่นเอง ในวันที่ตัดสินคดีของเกานี่เรียกว่าได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นอย่างมากในระหว่างการพิจารณาคดีทางเกาเองก็ยอมรับสารภาพหมดเลยครับว่าเขาได้ทำการล่วงละเมิดทางเพศหญิงสาวแล้วก็สังหารผู้หญิงไปถึง11คนตั้งแต่ปี 1988 ถึงปี 2002 โดยเขาเนี่ยจะเลือกผู้หญิงที่แต่งกายด้วยชุดแดงและอยู่คนเดียวเกาจะเดินตามเหยื่อครับคือเขาจะล็อกเหยื่อไว้ก่อนเล็งเป้าไว้ก่อนแล้วก็เดินตามเธอไปที่บ้านก่อนที่จะล่วงละเมิดทางเพศแล้วก็สังหารทิ้งโดยไม่รู้ว่าเกาเนี่ยมีเจตนาอยากจะทำให้ตัวเองเป็นเหมือน Jack The Ripper หรือเปล่าเนาะแต่ต้องบอกว่ารูปการหรือว่าลักษณะที่เขาลงมือเนี่ยค่อนข้างคล้ายครับคือเกาเนี่ยเขาจะกรีดคอเหยื่อทำลายร่างกายของเหยื่อรวมไปถึงการตัดอวัยวะเพศของเหยื่อด้วยครับซึ่ง pattern เหล่านี้เนี่ยมันคล้ายๆกับ Jack The Ripper เลยเนาะที่เกิดที่กรุงลอนดอน หลังจากเการรับสารภาพทั้งหมดออกมาครับบวกกับพยานหลักฐานต่างๆมันก็ชัดเจนแล้วก็รัดกุมมากๆศาลก็เลยมีคำตัดสินให้เกาเฉิงหยงต้องรับโทษ ประหารชีวิตนะครับเพื่อนๆทั้งในข้อหาปล้นทรัพย์ล่วงละเมิดทางเพศฆ่าคนแล้วก็ทำลายศพโดยเกาเนี่ยจะไม่มีสิทธิ์ขออุทธรณ์คำพิพากษาในทุกกรณี ในวันนั้นได้มีผู้คนกว่า150คนมารวมตัวกันหน้าศาลในเมืองไปหยินครับซึ่งผู้คนจำนวนหนึ่งเนี่ยก็เป็นญาติของเหยื่อนั่นแหละเขาเดินทางมาเพื่อรับฟังคำพิพากษาในวันนั้นได้มีผู้หญิงคนหนึ่งนี่กล่าวมาทั้งน้ำตาเลยนะครับว่าฆาตกรเนี่ยสมควรได้รับโทษประหารชีวิตแล้วนอกจากนี้ครับผู้พิพากษายังตัดสินให้ครอบครัวของเหยื่อเนี่ยต้องได้รับเงินชดเชยอีกคนละ 9,947 หยวนด้วย และนี่ก็คือหนึ่งในเหตุการณ์สุดสะเทือนขวัญครับซึ่งเกิดขึ้นในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งของประเทศจีนที่พี่แฮมนำมาฝากเหล่าสมาชิกช่อง Ham Thachaphol ทุกคนในวันนี้ครับจากเหตุการณ์นี้ครับเพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่าคนเราเนี่ยบางทีดูแต่ภายนอกไม่ได้เนาะอย่างเกาเองเนี่ยเขาดูเป็นผู้ชายที่สุดแสนธรรมดาเลยใช่ไหมครับไม่ใช่คนที่จะมาแบบโอ้โหหน้าตาดุดันมีรอยสักหรือว่าอะไรพวกนี้แต่สุดท้ายครับผู้ชายธรรมดาธรรมดาคุณลุงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเนี่ยกลับกลายเป็นฆาตกรต่อเนื่องได้สิ่งเหล่านี้เองครับพี่แฮมก็เลยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยฝึกสังเกตคนรอบข้างเหมือนกันเนาะหลายๆครั้งเนี่ยยอมรับครับว่าสังเกตยากแต่ก็ต้องคอยดูดีๆการที่เราจะไว้เนื้อเชื่อใจใครสักคนหนึ่งเนี่ยอยากให้คิดตรึกตรองดีๆนะครับเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยชีวิตเรามันมีชีวิตเดียวอะครับเพื่อนๆถ้าพลาดแล้วมันพลาดเลยเนาะพี่แฮมก็เลยหวังว่ารายการแล้วก็ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยที่พี่แฮมทำออกมาเนี่ยหวังใจเป็นอย่างยิ่งครับว่ามันจะกลายเป็นเกราะป้องกันให้กับเพื่อนๆให้เพื่อนๆเนี่ยรู้จักระมัดระวังตัวเองให้เพื่อนๆใช้ชีวิตอย่างมีสติไม่ประมาทนะครับสุดท้ายพี่แฮมก็ขออวยพรให้ทุกคนเจอแต่คนดีๆแล้วกันนะสำหรับใครที่ชื่นชอบครับก็ไปชวนเพื่อนๆมาเป็นสมาชิกช่องพี่แฮมได้นะครับเดี๋ยวยังไงพี่แฮมจะนำมาเล่าแบบนี้ในตอนพิเศษเนาะเดือนละ1ตอนนะครับแต่ถ้ายุ่งมากจริงๆเนี่ยเดี๋ยวพี่แฮมจะหาวิธีการอื่นในการ เรียกว่าชดเชยทดแทนให้กับเหล่าสมาชิกของพี่แฮมละกันเพราะพี่แฮมดีใจมากๆเลยเนาะมันจะมีสักกี่คนเชียวครับที่แบบอยากจะสนับสนุนพี่แฮมมากขนาดนี้ยังไงพี่แฮมขอบคุณแล้วก็ดีใจที่ทุกคนเนี่ยมาอยู่กับพี่แฮมตรงนี้มากๆนะครับสุดท้ายเพื่อนๆดูแลตัวเองดีๆนะแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าเดือนหน้านะครับสำหรับตอนพิเศษส่วนคดีที่อยากเล่าเจอกันทุกวันจันทร์เหมือนเดิมนะสำหรับวันนี้พี่แฮมลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่นะสวัสดีครับ